โอเคสวัสดีครับ ส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็น Hybrid Inverter นะครับ ห้าเค สี่สิบแปด โวลต์ ตัวนี้เป็นของ เอ็ม พี พี ที Solar นะครับ เอ่อ ตัวนี้เพิ่งเคยเข้ามาที่ร้านเนาะ เพิ่งเคยซ่อมเป็นครั้งแรก อาการก็ช็อตนะครับ MOSFET ระเบิด ตัวที่ช็อตก็คือ อ่ะ ไหนวะ ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับอ๋อนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นต้นเหตุนะครับ ตัวนี้ เอ่อจำชื่อไม่ได้แล้วเรียกอะไร เอ่อ มันจะเป็น มันจะทำหน้าที่กัน คล้ายๆว่ากันฟ้านะครับ กันไฟแรงสูงเนาะ ถ้ามีไฟสูงเข้ามา ไอ้ตัวนี้มันจะช็อตลงกาว ทำให้ระบบตัดการทำงานนะครับ หน้าที่ของมันก็ประมาณนี้ ทีนี้ว่า มันก็ไม่ค่อยจะทันกันเท่าไหร่หรอก ถ้าฟ้าลงจริงๆ สาเหตุที่เครื่องนี้พังก็คือว่า น่าจะมีอาการโดนฟ้าผ่านะครับ ทำให้ไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้มันเสีย แล้วก็ระบบภายในเสียด้วย MOSFET ระเบิดนะครับ ฝั่ง ดี ซี นี่ก็คือช็อตทั้งหมด อินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าฝั่ง Output นะครับ Output ที่เป็น MOSFET ตัวใหญ่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ นี่คือฝั่ง Output ถ้า Output ช็อต ไอ้ฝั่ง Input นะครับ ที่เป็นฝั่ง MOSFET ตัวเล็ก ไอ้ฝั่งนี้จะเสียไปด้วยนะครับ อยู่ที่ว่าจะเสียมากเสียน้อย มันก็อยู่อีกทีนึง แต่ว่าถ้า MOSFET ตัวใหญ่เสียก่อน ไอ้ตัวเล็กก็จะเสียตามนะครับ ในกรณีอีกกรณีหนึ่งถ้าไอ้ตัวเล็กเสียก่อน ไอ้ตัวใหญ่จะรอดนะครับ เพราะว่ามันเป็นฝั่ง Input เนาะ โอเค ตอนนี้ก็กำลัง test load อยู่เนาะ เครื่องนี้ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มี Output ออก ระบบทุกอย่าง ทำงานปกตินะครับ พี วี ลองต่อเข้าแล้ว เอ ซี ต่อเข้าแล้วนะครับ ปกติหมด ตอนนี้กำลัง test load อยู่เนาะ โอเค ก็เอาเป็นว่าจบงานนะครับ เครื่องนี้ เอ็ม พี พี ที Solar ห้า เค ครับ โอเค สวัสดีครับ